ไม่ได้เห็นเกมอย่างนี้บ่อยๆครับมาร์คเตอร์เข้ามาด้านในครับ เอมิลี่โดนยิงจากคาจเตะครับทีมวิจัยมีกระโบรอแล้วครับแทมมี่โดนล้วงครับอีเลนดอร์ครับเกิดขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างพื้นที่อ้าวตายทันทีครับเสียบไปโดนเรียวมาครับแรดลูมังงีมาทอมปี้ตายครับแล้วด้านนี้คิดถึงฮาครับอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดวิ่งเข้ามาไม่รอดแล้วครับโอ้โหเหลือซุปเปอร์แมนคนเดียวครับ มาแล้วครับเปิดมาที่มาร์กี้ครับโมเมนโดนอยู่รวบเข้าป่าโดนสองครับติวโดนรวบด้วยติวจ่ายพอบนแนวหลังครับฟินเดมาจากคาเฟนี่ครับแทมมี่มิก ติวตายครับมาหลอกช็อปไปแล้วครับเอาแล้วครับไฟ 5-5 ตรงนี้เอาแล้วครับจุดเปลี่ยนเหลือตรงนี้ครับ4-0 คนครับเอาแล้ว
นั่นเลยครับอย่างที่บอกเลยพี่เอกคือในการกันบ้านนะครับทำให้ ทางฝั่งของทีมทีโดนั้นเนี่ยโถมเข้ามาแต่ช็อตนี้เรียวมาลึกเกินไปหรือเปล่าวะโดนโถมเข้ามา แต่ดูเหมือนจะเสียไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นกับไปดู2ตัวแต่ว่านั้นในป้อมเขาไม่มีคลิปด้วยยังเล่นต่อโอ้โหช็อตนี้แอคตอนโดน tower hit ไป2ฮิตเจ็บมากๆว่างเลยนะตอนนี้แต่ต้องมาดูกันว่ามีโอกาสนั้นหรือเปล่าที่จากที่ tower เลนล่างยูฟ่าพยายามที่จะค้ำ damage ข้างหน้าอยู่นะครับผมตอนนี้ ผมมาถึง5ตัวด้วยกันแล้วได้สุดหรือเปล่าลิกเออร์ตรงนี้จังกันตายเข้ามาแล้วคุณได้บีบต่อไฮยาเตะเพนอังโรเลตเข้ามาแล้วเก็บไปถึง2ตัวด้วยกัน3ตัวกดทางด้านของเอ็กซ์
รีบตรงกลางกำลังจะหมดครับแล้วเอ็นแอนโรเลตเข้ามาครับเก็บน้ำฝั่งเอโซไปได้อัน ครับเดดอัสเซนลงมาด้านในโอ้โหเลือดหัวมากครับ
โอ้
เอาละครับโบบาดี้แชนครับโบเมนยังไม่ตายและยิงฟรีครับสลิมครับตามมาที่บอร์เดอร์พยายามจะวิ่งโยกลงแบบดิจิตอลแล้วทันจะแคลบมาสลิมโอ้โห มาเข้ามาเรียบร้อยโมจิตาครับยืนรอครับรีเบิร์ดมงแตกครับตอนนี้เสียโพซิชั่นครับทางฝั่งซ้ายมือเดนเจมเรมาที่ละเมอจากเอสเตอร์ไปโดน 3-4 คนแต่ว่าดาเมจมาช้าเกินไปครับแทงเข้าไปตามเก็บเอ็นโซเรียบร้อยครับเอ็นอักเสบนะครับซาท่าแอสเซนไปตรงนี้แล้วด้านในโบอยู่ครับอเลนครับยิงข้ามหน้าสนิทจิฟรีคุณได้บิดตามจากฮายาเต้สนิทจิฟรีคุณได้บิดตามจากฮายาเต้โอ้โห
โอ้
วงตาครับหายเรียบเลยครับ KKW ทีมตามขึ้นมาตรงนี้ 13-10 คิวครับ
เข้ามาสวนกลับแล้วบีกระโบเร็วเกินไปหรือเปล่าตรงนี้รีเบิร์ตไล่ต่อจาก SCK แล้วไถกลับเข้ามารีเบิร์ตติดไฟพยายามที่จะบูลลี่บูทจ่ายซีซี
สี โอ้โห
แล้วตัวเองออกมาได้แล้วเสียดูล่อเข้ามาเก็บ2ตัวโอ้ถือว่าฟิกเกอร์แล้วกลับไปทำจังหวะให้เพื่อนได้ค่อนข้างสวยอยู่เป้าใช้เลนตรงนี้
โอ้โห
double kill จากมาลอช